น้าช่อไม่คิดจะถามถึงพ่อบ้างเหรอคะ
หมอวีระเขาโทรมารายงานฉันละ แต่ถ้าเธออยากให้ฉันถามเพื่อแสดงความเป็นห่วง รานนท์เป็นยังไงบ้าง ทำไม ตกลงเธออยากได้อะไรจากฉันน่ะ เธอคงอยากเห็นฉันร้องไห้ฟูมฟายที่เห็นเขานอนเป็นผักงั้นเหรอ
ในชีวิตนี้ น้าช่อเคยเสียใจกับเรื่องอะไรมากที่สุดเหรอคะ
ตอนที่อีริกถูกรถชน ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อ๋อ ฉันลืมบอกไป อีริก เป็นชื่อของหมาที่ฉันเลี้ยงเอาไว้เมื่อตอนเล็กๆอะ
ถ้าอย่างนั้น วันนี้ต่างหาก ที่น้าช่อจะต้องเสียใจมากที่สุดในชีวิต
Bugaboo Inter